สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระสำหรับวันนี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือหรือแอปพลิเคชันกันเลยครับ แต่มันเกี่ยวข้องกับการที่คุณผู้ชมจะได้สิทธิประโยชน์พิเศษในการเข้าไปช้อปปิ้งใน เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านก็น่าจะใช้บริการนะครับ วันนี้นะฮะ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับเขาออกอ่า ออกเรียกว่าอะไรล่ะ แคมเปญใหม่ล่าสุดดีไหมโอเค ก็คือเจ้าคือเจ้าบัตร all member นี่นะครับ เขียนว่า a part of your daily life ครับผม เจ้าบัตรตัวนี้นะฮะ คุณผู้ชมสามารถที่จะนำไว้สะสมแต้มได้ทุกๆ ครั้งที่เข้าไปซื้อของใน เซเว่น อีเลฟเว่น เลยนะครับ หน้าตาของบัตรนี้นะครับ ผมก็สามารถเขาจะบอกนะฮะว่าสามารถใช้ได้ที่ เซเว่น นะครับ เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับช้อปปิ้งนะครับช้อปปิ้งยี่สิบสี่นะฮะยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไร แล้วก็อะไรอีกหลายอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวคุณผู้ชมไปอ่านเองเนาะหรือลองดูตรงนี้นะฮะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรฮะเดี๋ยวบอกไปก็จะผิดพลาดนะครับ คราวนี้วิธีการซึ่งได้มาเจ้าบัตรตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมง่ายๆเลยนะครับผมเอานำเวลาคุณผู้ชมไปซื้อของที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วนำบัตรประชาชนคุณผู้ชมไปนะครับหนึ่งใบฮะช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษสมัครได้ฟรีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูว่าข้างในมีอะไรนะครับเมื่อเราเปิดเจ้าบัตรตรงนี้มานะฮะเปิดซองตรงนี้มานะครับเราก็จะได้บัตรหนึ่งใบเป็นขนาดบัตรการ์ดธรรมดานั่นแหละครับผมและด้านหลังก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะฮะมีตัวเลขเป็นชุดตรงนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ ทุกครั้งที่คุณผู้ชมไปซื้อสินค้าที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะคุณผู้ชมก็เพียงแค่นำบัตรนี้ไปแสดงนะครับน้องพนักงานก็จะทำการรูดปื๊ดรูดปื๊ดนะฮะเสร็จแล้วปั๊บนะครับคุณผู้ชมก็จะทำการสะสมแต้มครับผมสามารถสะสมแต้มในบัตรนี้เพื่อใช้เป็นส่วนลดหรือแลกของรางวัลพิเศษพิเศษได้ครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยบอกไว้ในนี้หมดเลยนะฮะรายละเอียดบอกในนี้เนาะแล้วก็ด้านในนะครับก็จะมีเอกสารฉบับอึ่งฉบับนะฮะตรงนี้ฮะก็บอกรายละเอียดนะฮะข้อกำหนดต่างๆ บอกไว้เรียบร้อยฮะเชื่อว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่รวมทั้งผมด้วยก็ไม่ค่อยจะอ่านกันหรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าไอ้เจ้าบัตรนี้นะฮะมันก็สามารถที่จะเข้าไปใช้บริการได้นะครับไปสะสมแต้มได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับแล้วก็สามารถที่จะนำเจ้าบัตรนี้นะฮะต้องพกบัตรนี้ทุกครั้งไหมไม่ต้องฮะคุณผู้ชมฮะถ้าสามารถที่จะลิงก์เข้าสู่โทรศัพท์มือถือใช้กับแอปพลิเคชันพวกอ่า wallet ได้เลยนะครับบัตรนี้นะฮะแล้วที่สำคัญช่วงนี้นะครับหนึ่งฮะสมัครฟรีครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสองฮะได้รับ สามพัน แต้มฟรีๆเลยนะครับผมตอนนี้นะฮะ สามพัน แต้มนะฮะเอาไปใช้อะไรก็ยังไม่รู้แต่ถ้ามันได้มาก็โอเคเอาไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมไปเซเว่นอย่าลืมสมัครนะฮะติดบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปด้วยนะฮะต้องชิปการ์ดซิมอะไรไม่เสียนะครับเพราะว่าต้องเอาเข้าไปสแกนในเครื่องนะครับเหมือนเวลาคุณผู้ชมเปิดเบอร์ใหม่ที่เซเว่นนะครับเอาไปลองใช้กันดูฮะถึงแม้ว่าจะแบบ ยังไม่เห็นประโยชน์วันนี้นะแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยววันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะเอาไปแลกข้าวของเครื่องใช้อะไรพวกนี้หรืออาจจะเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าต่างๆของคุณผู้ชมได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะคือเห็นว่าเฮ้ยมันโอเคอ่ะมันได้ฟรีมันสมัครฟรีไม่ได้เสียตังค์แล้วก็เอาไปแลกของได้นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะได้ใช้ประโยชน์กับเจ้าบัตรใบนี้ด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย